คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาด เข้าใจ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ วันนี้มาพบกับช่อง KINGCOIN เช่นเคยนะครับผม แล้วก็มาพบกับเกม Neko Lucky หรือ Lucky Neko นะครับ ของค่าย PG นะ โอเค ขอ bet อยู่ที่สัก60 เนาะ60เอ้ย3เอา60แล้วกัน ขอเป็นเทอร์โบด้วย หมุนเทอร์โบ auto 10 ทีก่อนเลย 30 ทีก่อนดีกว่า เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เอาไม่อ๋อ โอเคโทษทีครับ โอเค auto 30 ทีไป สวย ตาแรกก็สวยละ 2ก็สวยละ ซูชิมา โอ้โห ขอเบาเสียงหน่อยฮะ ตัวเจมาแล้ว คูณ2ได้36 bet อยู่ที่60นะฮะ โอ้โห สวยงาม สวยงาม มาอีก ขอเข้าสวยๆอย่างเงี้ยตลอดได้ไหม โอ้โห เออ คูณ2 72เอ้ย รวดเร็วจริงๆเลย ซื้อฟิวเจอร์เหรอ โอ้ย 4,500 ไว้ก่อนไว้ก่อนครับ ไม่พอครับผม ระดับการเดินพันคูณ1คูณ1 20พันครับ ขอลด bet หน่อยฮะ ผมว่า bet สูงไป โอ้โหพอลด bet โอ้โหเชี่ยใช่ไหม มึงชั่วจริงๆอะ มึงชั่วอย่างนี้เนี่ย โอ้โห ตายแล้วลด bet ปุ๊บแม่งเข้างามเลยดูดิ ดูดิ อุ้ยดูดิ โอ้ยไอ้ชั่ว มึงชั่วร้ายจริงๆเลยว่าลด bet ปุ๊บแม่งเข้าสวยเข้างามเลยเดี๋ยวเพื่อนๆดูดิ โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีละดีละดีละโอ้โหดีแล้วดีแล้ว ดีแล้วผมขออย่างนี้ดีแล้ว อืม อืม เออ มาเรามาตีตื้นกันคืน อุ้ยกองหัว ซูชิสวยๆไม่นะ วิว10แหมไม่ลงมาอีกอะ หมุนได้สวยนะฮะ คูณ2มาอีก คูณไปสิคูณไปอีก โอ้โห เอออย่างนั้นแหละสวยงาม โอ้ย รางวัลก้อนเล็กเอ้ยก้อนโต โอเค ตามทุนคืนแล้วฮะ แต่เขาปิดเทอร์โบนะฮะแต่ auto ไว้30เหมือนเดิม เฮ้ย10ก่อน10ก่อนเดี๋ยวค่อยเทอร์โบ30เพื่อไม่ให้เสียเวลา เออสวยๆหน่อย เออ เอาอย่างนั้นแหละ คูณ4สวยๆงาม scatter โอ้โห แมวเหมียว โอ้โห มา auto หมุนเลย มาสวยๆงามๆหน่อย auto 30ที อือ โอ้ไม่เข้าเลยครับผม โอ้โหลงหมดรวดเร็ว เงินนะไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อะไร balance ลงอยู่รวดเร็วเลย เอาคูณนี่ ได้แค่ตัวเดียว ยังไม่สุดอะ มีแค่ตัวเดียวอะ ลงมาตัวนึงมาโอ้ยแมวน้อยของเราไม่ลงมาเลย โอ้โหมันเร็วจังวะ 50 ทีไปเลย ซูชิ ซูชิอีก โอ้ยแมวมาหน่อย โอ้โหอย่างนี้ดิแม่งทักปุ๊บแม่งมาเต็มเลยเว้ยเฮ้ย โหแต่ ขอยอดสวยๆหน่อย ขอยอดสวยๆหน่อยอีกทีนึง อีกทีนึง ขออีกทีนึงได้มา โอ้โห เมื่อกี้แมวเยอะจริงฮะ แหม โอ้กองเต็มเลยแต่ไม่เข้าเรียงกันเลยฮะ เฮ้ยโอ้โหเอ้ย เอาว่ะ ไม่เข้าเลยฮะไม่เข้าเลย โอ้โหไม่ได้ตัวใหญ่อ่ะมันเข้าตัวเล็กอ่ะ มันเข้าตัวเล็กอ่ะ มันเข้าแต่ตัวเล็กอ่ะมันไม่เข้าตัวใหญ่อ่ะเพื่อนๆ ขอใหญ่ๆสักดอกเถอะ ไป30เฮ้ยสวยๆหน่อยนะ4,000 วิธี เอาแล้วเอาแล้ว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  เรา30 ทีแล้วครับมันน่าจะหมดใน30 ที มันน่าจะหมดภายใน30 ทีจริงไหม ไม่น่าจะจริงนะ ถ้ามันคูณเยอะอย่างเงี้ย เฮ้ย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  นั่นแหละ scatter อีกหนึ่งตัว โอ้โห เฮ้ยตัวเดียวก็ไม่ให้ โอเคครับผม แมวน้อยทำผมเจ็บแสบไปแล้วนะฮะ ไม่เห็น lucky เลยวะ โอเคครับ ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ดีกว่าครับ บ๊ายบาย ย้ำนะครับ คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ ไม่แนะนำให้หนูๆ และพี่ๆ น้องๆทำตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ